เฮ้ย น้ำจิ้ม
อืมเป็นตาแซ่บ
อืมอ้ามอ้ามนี่ เออฮะแหละ อันนี้คือผ้าคีริ้วพันตับนะคะท่านผู้ชม ยัด ยัดเออตอนใหญ่ๆรถ
ตอนยังไงมา
เอาปาดโอ้ย
บ่แม่นหมอดาวเดลาบ่แม่นหมอดาวเดลาเบิ่งออกหนาวแก้มเจ้าหันดีแก้มน้องก็เอิ้นแก้มพี่แก้มน้องก็เอิ้นแก้มพี่แก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำได้เมียงามแล้วต้องหาเงินเก่งงามแบบเจเวงสิหอมเมาหอมเมางานหน้าอายสิสู้บ่เศร้าคือเห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยที่ใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วมันเลยง่ายแก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจ ส่วนแก้มซ้ายอายสิไปหาเงิน เขาจึงเอิ้นแก้มมันคือว่า เขาจึงเอิ้นแก้มมันนั่นคือว่า คืออยากได้น้องลาละขอน้องแต่งงาน การหอมแก้มไปก็บ่สำคัญ การหอมแก้มไปก็บ่สำคัญเพราะ